โรงเรียนโคกโพธิ์ชัยศึกษา เปิดทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 647 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 45 คน โดยมีนายบรรพต จันดาเสือ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และมีรองผู้อำนวยการคือ นายสิริธัน ประสุนิง การบริหารจัดการและดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียนโคกโพธิ์ชัยศึกษา ดำเนินการบริหารจัดการตามยุทธศาสตร์ของชาติ นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมทั้งวิเคราะห์สภาพปัญหาและศักยภาพของสถานศึกษา และบริบทของชุมชน นำมากำหนดนโยบายในการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ และกลยุทธ์ 4 ต้อง 2 ไม่ อย่างต่อเนื่องและจริงจังตลอดมา ดังนี้ มาตรฐานที่ 1 ด้านการป้องกัน โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ 1. การดำเนินงานห้องเรียนสีขาวทุกห้องเรียน และมีห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่นจำนวน 20 ห้องเรียน คิดเป็นร้อยละ 100 เพื่อให้การดำเนินงานห้องเรียนสีขาวเกิดประสิทธิภาพสูงสุด โรงเรียนจึงแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวทุกห้องเรียนเป็น 4 ฝ่าย คือ 1. ฝ่ายการงาน 2. ฝ่ายกิจกรรม 3. ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และ 4. ฝ่ายการเรียน ตามคำสั่งโรงเรียนโคกโพธิ์ชัยศึกษาที่ 130/2567 เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการห้องเรียนสีขาว ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/3 นอกจากนี้ โรงเรียนยังสร้างขวัญกำลังใจให้กับนักเรียนด้วยการยกย่อง เชิดชู มอบเกียรติบัตรเป็นประจำทุกเดือน 2. โรงเรียนมีการดำเนินโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ดังนี้ มาตรการที่ 1 มีการกำหนดนโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนประกาศนโยบายและแนวทางปฏิบัติ โรงเรียนปลอดบุหรี่ กับคณะกรรมการสถานศึกษา บุคลากรของโรงเรียน ผู้ปกครองนักเรียน และนักเรียนทุกคน นอกจากนี้ยังมีการเผยแพร่นโยบายและแนวทางปฏิบัติในจดหมายข่าว แผ่นพับประชาสัมพันธ์ บอร์ดประชาสัมพันธ์ และเว็บไซต์ของโรงเรียน มาตรการที่ 2 การบริหารจัดการในสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนได้แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานโรงเรียนปลอดบุหรี่ ตามคำสั่งโรงเรียนโคกโพธิ์ชัยศึกษาที่ 93/2567 2567 มาตรการที่ 3 การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยมีเครื่องหมายแสดงเขตปลอดบุหรี่ตามกฎหมายให้ชัดเจน บริเวณทางเข้าออกและบริเวณอื่นๆของโรงเรียน มาตรการที่ 4 มีการสอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในกิจกรรมการเรียนการสอน และกิจกรรมนอกหลักสูตร โรงเรียนมีการบูรณาการการเรียนการสอนเรื่องยาเสพติดทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มาตรการที่ 5 การมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการดำเนินงานดังนี้ นักเรียนทุกคนร่วมกันปฏิญาณว่าจะไม่สูบบุหรี่ และนักเรียนชุมนุมเสมารักษ์ร่วมกันรณรงค์ในชุมชนเรื่องโทษของการสูบบุหรี่ที่ตลาดนัดทุกวันที่ 10 ของทุกเดือน มาตรการที่ 6 การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และไม่บริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ได้ดำเนินการดังนี้ ให้ความรู้ผู้ปกครองและนักเรียนในการเลิกบุหรี่ในกิจกรรมเยี่ยมบ้าน และนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม บ้านนี้ไม่มีบุหรี่ โดยให้นักเรียนเชิญชวนสมาชิกในบ้านให้เลิกสูบบุหรี่ มาตรการที่ 7 การมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน โรงเรียนได้ชี้แจงและขอความร่วมมือกับร้านค้าในชุมชน ไม่ให้จำหน่ายผลิตภัณฑ์ยาสูบให้แก่นักเรียนตามกฎหมายกำหนด นอกจากนี้ โรงเรียนได้ดูแลอาคารสถานที่ ห้องเรียน ห้องน้ำ ไม่ให้เป็นจุดเสี่ยงในการลักลอบเสพสารเสพติด หรือมีพฤติกรรมอื่นๆที่ไม่เหมาะสม โดยการติดตั้งกล้องวงจรปิด และมอบหมายให้สารวัตรนักเรียนแกนนำช่วยดูแลสอดส่องร่วมกัน 3. โรงเรียนจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์จำนวน 7 กิจกรรม คือ 1. กิจกรรมพี่รหัสน้องรหัส 2. กิจกรรมแข่งขันกีฬาระหว่างห้องเรียน หรือกีฬาต้านยาเสพติด 3. กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก 4. กิจกรรมขยะแลกคูปอง 5. กิจกรรมห้องเรียนสะอาดและพื้นที่สะอาด 6. กิจกรรมเสียงแว่วจากสวน และ 7. กิจกรรมอบรมคุณธรรม จริยธรรมนักเรียน มาตรฐานที่ 2 ด้านการค้นหา กลุ่มบริหารกิจการนักเรียน ร่วมกับคุณครูที่ปรึกษา และงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดำเนินการคัดกรองนักเรียน เพื่อดำเนินการเฝ้าระวัง ป้องกัน และป้องปรามสถานการณ์การแพร่ระบาดของสารเสพติดในสถานศึกษาทุกปีการศึกษา โดยจัดกิจกรรมดังนี้ 1. บันทึกข้อมูลตามแบบประเมิน SDQ ของนักเรียนทุกคน โดยความร่วมมือระหว่างครูแนะแนวและครูที่ปรึกษา 2. การตรวจปัสสาวะกลุ่มเสี่ยงเป็นประจำและต่อเนื่อง 3. การคัดกรองนักเรียนโดยใช้แบบคัดกรองของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ร่วมกับการรายงานการใช้สารเสพติดของนักเรียน 4. รายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด โดยสารวัตรนักเรียนและครูที่ปรึกษา ร่วมกันดำเนินงานในระบบคาแทสภาคเรียนละ1ครั้ง นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้ดำเนินกิจกรรมเพื่อสนับสนุนมาตรการด้านการค้นหา คือ กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง และกิจกรรมเครือข่ายผู้ปกครอง มาตรฐานที่ 3 ด้านรักษา โรงเรียนสร้างความตระหนักให้ทุกฝ่ายในสถานศึกษา ผู้ปกครอง กรรมการสถานศึกษา และผู้เกี่ยวข้องว่า ผู้ติดสารเสพติดเป็นผู้ป่วยที่ต้องการบำบัดรักษาที่ถูกต้องทั้งร่างกายและจิตใจ จึงได้กำหนดนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานอื่นๆ และโรงเรียนได้ประกาศขอความร่วมมือให้ครูเวร ครูประจำชั้น ครูประจำวิชา ตลอดจนเจ้าหน้าที่และบุคลากรโรงเรียน มีหน้าที่สอดส่องดูแลไม่ให้มีการเสพ การนำสารเสพติดเข้ามาในโรงเรียน นอกจากนี้ โรงเรียนยังเชิญผู้ปกครองนักเรียนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการใช้สารเสพติดมาปรึกษาหารือ หาแนวทางป้องกัน และแก้ไขปัญหาร่วมกันกับโรงเรียน พร้อมนี้ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ และแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน เพื่อให้คำปรึกษา ดูแลช่วยเหลือ และติดตามแก้ไข พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของนักเรียนในทุกด้าน เช่น การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า แอลกอฮอล์ ยาเสพติด โดยมีผู้รับผิดชอบ เป็นงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กลุ่มงานส่งเสริมงานกิจการนักเรียน มาตรฐานด้านที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนได้จัดตู้รับฟังความคิดเห็น และรับทราบข้อมูลด้านต่างๆของนักเรียน เรียกว่าตู้เสมารักษ์ โดยติดตั้งตู้เสมารักษ์จำนวน 5 ตู้อยู่ในจุดเสี่ยง จำนวน 2 ตู้คือ บริเวณห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิง อยู่ในอาคารเรียนจำนวน 3 ตู้ โดยมีกำหนดการเปิดตู้และรายงานให้ผู้บริหารทุกสัปดาห์ นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้มีการดำเนินการจัดตั้งชุมชนเสมารักษ์ทำหน้าที่เฝ้าระวังพื้นที่ต่างๆในโรงเรียน เช่น ห้องน้ำ มุมอับ พื้นที่เสี่ยง มาตรฐานที่ 5 ด้านการบริหาร เพื่อให้โรงเรียนโคกโพชัยศึกษา เป็นสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างยั่งยืน โรงเรียนจึงได้ดำเนินการจัดทำแผนกลยุทธ์ และแผนปฏิบัติการประจำปี นอกจากนี้ยังมีแผนงานอื่น ๆ เพื่อสนับสนุนโครงการหลักให้ประสบความสำเร็จ คือ งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพนักเรียน กิจกรรมกีฬาและนันทนาการ กิจกรรมส่งเสริมศิลปะ ดนตรี และนาฏศิลป์ กิจกรรมพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมนักเรียน โรงเรียนได้ยึดแนวคิดการพัฒนานักเรียนว่า การจัดการเรียนรู้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จะช่วยพัฒนาผู้เรียนในทุกด้าน ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา ทั้งด้านความรู้ ทักษะ และเจตคติ ทั้งด้าน IQ และด้าน EQ ซึ่งจะนำไปสู่การเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข จึงได้ใช้หลักการดังกล่าวกับการดำเนินงานห้องเรียนสีขาว นอกจากโรงเรียนจะให้ครูที่ปรึกษาและนักเรียน ร่วมกันคัดเลือกคณะกรรมการห้องเรียนสีขาวแล้ว โรงเรียนยังได้มีนโยบายให้นักเรียนทุกคนเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้ตนเอง เพื่อให้การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวเกิดความต่อเนื่อง ยั่งยืน สร้างความเข้มแข็งในการดำเนินงาน โรงเรียนได้สร้างและพัฒนาเครือข่ายการดำเนินงานจำนวน 4 เครือข่าย คือ โรงพยาบาลโคกโพชัย สถานีตำรวจโคกโพชัย อำเภอโคกโพชัย และเครือข่ายผู้ปกครอง โดยมีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับเครือข่าย คือ 1. กิจกรรมสร้างความรู้สู่ความปลอดภัย เพื่อป้องกันแก้ไขปัญหาท้องไม่พร้อม โดยโรงพยาบาลโคกโพชัย 2. กิจกรรมอบรมความรู้เรื่องจราจรและการป้องกันตนเองจากยาเสพติด โดยสถานีตำรวจโคกโพชัย 3. กิจกรรมตรวจปัสสาวะนักเรียน ร่วมกับอำเภอโคกโพชัย สถานีตำรวจโคกโพชัย โรงพยาบาลโคกโพชัย และเครือข่ายผู้ปกครอง นวัตกรรม หรือผลงานการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice โรงเรียนปลอดภัย ห่างไกลยาเสพติด ไม่ใกล้ชิดอบายมุข โดยใช้กระบวนการทำงาน Decade Model ร่วมกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ขั้นตอนการดำเนินงาน 1. กำหนดเป้าหมาย D Destination มีการกำหนดเป้าหมายการทำงาน โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการขับเคลื่อน และร่วมกันดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข 2. ขั้นดำเนินงาน E Event การปฏิบัติกิจกรรมอย่างหลากหลาย และ C Operation การมุ่งมั่นร่วมมือ โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ 2.1 โรงเรียนได้มีการน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บูรณาการสู่การเรียนการสอน และการสร้างภูมิคุ้มกันต้านยาเสพติด ตามแนวทางการดำเนินงาน 5 มาตรการ และกลยุทธ์ 4 ต้อง 2 ไม่ 2.2 การดำเนินกิจกรรมอย่างหลากหลาย เพื่อพัฒนานักเรียนได้ทุกกลุ่มตามศักยภาพของนักเรียน เช่น กิจกรรมด้านวิชาการ เพื่อส่งเสริมพัฒนานักเรียน กิจกรรมดนตรีและกีฬาสำหรับนักเรียนกลุ่มเสี่ยง 3. A. Assessment ตรวจสอบประเมินผล จัดทำแบบประเมินการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข 4. D. Development การปรับปรุงการดำเนินงาน และ E. Excellence นำพาสู่ความเป็นเลิศ นำข้อมูลที่ได้จากการดำเนินกิจกรรมต่างๆ มาสรุปและรายงานผลการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขต่อสาธารณชน และผู้ที่เกี่ยวข้องทราบ ปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาการดำเนินงานให้เหมาะสมยิ่งขึ้น โดยอาศัยความร่วมมือของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง และเผยแพร่สู่สาธารณะ และส่งเสริมนักเรียนให้พัฒนาตนเองให้สูงสุดตามศักยภาพ รางวัลที่ได้รับ 1. โรงเรียนโคกโพชัยศึกษา ได้รับรางวัลเสมา ปปส.ดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปี 2566 2. นางดารณีพงสบาย ได้รับรางวัลเสมา ปปส.ดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปี 2566 3. กลุ่มงานส่งเสริมกิจการนักเรียน โรงเรียนโคกโพชัยศึกษา ได้รับรางวัล องค์กรที่ทำคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชน ด้านการพัฒนาสังคม เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติจังหวัดขอนแก่น ประจำปี 2567 4. ได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2567 ประเภทสถานศึกษาระดับมัธยมศึกษาขนาดกลาง ระดับยอดเยี่ยม อันดับที่ 5 ท้ายนี้พวกเราชาวโคกโพชัยศึกษา รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ต้อนรับทุกท่าน ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้